สวัสดีครับ FC ครับที่เข้ามาติดตามเราชมกับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้ผมผู้กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮากับสิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน หาอยู่หากินอีกมื้อนึงครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาอยู่ที่ประตูระบายน้ำครับกุดแคนครับ อำเภอหนองเรือจังหวัด ขอนแก่นครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลุ้นสะดุ้งน้อยครับพี่น้องสะดุ้ง นะครับมอง ทางฝายนะครับฝายน้ำล้นครับของ คุณแม่ทาง ชุมแพครับพี่น้องสะดุ้ง4 ศอกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับสิเป็นจังไดครับผมฝาก FC กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ นะครับสิเป็นจังไดครับสำหรับสะดุ้งน้อยมื้อนี้ครับพี่น้อง เอาลงไป ลงไปยากแน่จังน้อยแหละพี่น้องเอา เพิ่นก็มายกแต่เช้าแล้วเพิ่นว่า ได้ก็ประมาณผู้ละ เอาครับพี่น้องอุ้ยจังหวะแรกแหกหมานครับพี่น้อง โดดไปครับเลย โดดลงโดดอู้เนาะ หาหม่องกันพี่น้องหาหม่องกัน หาทำได้หม่องกันเด้ ทางพุ่นก็ได้เอ้า ครับ เป็นจังไดสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ยกยอ4 ศอกย่อน้อยครับย่อน้อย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 ย่อน้อยครับพี่น้อง เอา ใกล้ๆเลยพี่น้องครับใกล้ๆใกล้ชิดเลยครับ กระสังนั้นเต็มแล้ว นะครับทยอยเก็บขึ้นไปเรื่อยๆกระสังนี้ก็ใกล้สิเต็มแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้ นะครับ นะครับประมาณ เกือบ10แล้วครับทุกท่าน ใส่ไอ้ถุงเขียวถุงปุ๋ย ใส่ ยกเปลี่ยนกันยกกันพี่น้องเนาะ ทางนี้สวัสดีไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยจะเป็นโดดสูงครับ ฮะ โดดโดด <laughs> มันคือบ่ทันเลย ไอ้ออดหลอด คลิปนี้ก็มาเบิ่งปลาโดดนะพี่น้องโดดออกครับโดดออกสะดุ้ง บ่ได้รูดเขานะโดดออกครับนี่ครับ ยังเหลืออยู่ตัวนึง เป็นไงครับ
นะ ปลดล็อกเป็นเหรอ ไอ้ แม่ร่อนบอกแม่รันปลดล็อกให้หน่อย โอ้ย ปลดแบบไหนล่ะเลยล่ะ
สวดอ้าวยังเหลือครับประมาณนี้ครับ เหลืออยู่ โอ้โดดขึ้นฟังกับพอกันพี่น้องโดดขึ้นฟังกับพอกันเอาอย่าจื้อบัดนี้ โดดขึ้นฟัง <laughs> ไม่ได้โดดเข่าสะดุ้งนะครับโดดขึ้นฟังเลยใกล้ตัวพอโดดเข่ากระสั่งอ่ะ <laughs> เบิดมือก็ถือเบิดมือแล้ว
โอ้ยเพียนี้ยกหมันเนาะ
เอิบเอา อยู่พี่น้องรอบนี้ครับ ใส่บ่ใหญ่ก็เลยโดดบ่มุมครับ 4-5 ตัวครับ
ก็บ่หมานวะ ข้าวปลามันอยู่
ว่า
ต่อเขาต่อเยอะ
ดงเอา3-4ครับ
อ้าวกับเขาเนาะ
อู้ยทางคุณครับพี่น้องอู้ อู้ อู้ย สิพากันกลับบ่บู้เห็นปลาถึงยังสิบาทเดี๋ยวนี้
จ้ามันไม่ได้
สิบ่ได้เทใส่ท้ายกระบะเลยบ่ <laughs> เอาน้ำแข็งมาโปะไว้เอา <laughs> ถือดีป่ะนี่ ฮะ
นี่ ทีมงานบ้านเดียวกันแล้วครับเพิ่นที่ไปรับคนมาแทนที่อยู่
โอ้ไม่ต้องมีเดี๋ยวสิเสียพื้นที่ได้ต้องเฝ้าไปหับมาไว้
คนที่
ออกปุ๊บนี่มันคนสูบปั๊บโหลดได้นี่สันว่าบ่มีคนมาแทนนี่
บ้านเดียวกันแล้วครับ
ต้องให้คนมาแทน
อย่างน้อยๆเขา
ไปละ โหลดละ
คนมาอยู่ถึง
<laughs> โด่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ตัวงามดีครับ โอ้ยทางบนออกครับโอ้ยออกก็ยังเหลือหลายตัวครับ ออกก็ยังเหลือหลายตัวอยู่ดอก ไปกันนี่ครับ อุ้ยสวรรค์พี่น้องอุ้ยจังหวะนี้ครับพี่น้องเนาะ
ว่าให้เอาย้อนใหญ่ตรงไปก่อนเนาะ เรื่องเกิดมันเต็มที่ย้อนใหญ่เลย
อันย่อใหญ่ขยับมันนี่มันถือบ่คือมันแห้งโพดมันตั้งบ่ได้เห็นบ่ครับ
ตั้งได้แค่
มันแห้งโพดเนาะ
มันสั้นไปติดตะขอเนี่ย น้ำพัด
มันได้แค่ย่อน้อยเนาะพอดี ตามน้ำมันไหลแห้งครับพี่น้องใส่ได้ซ้ำนี้ครับ แต่เราย่อใหญ่มากมันพัดครับ น้ำไหลแห้งแต่ปลาก็ซ้อกับมันนี่นะครับ ซ้อมุมจังซี่ละ นี่ครับ ตัวของใหญ่เลย ตัวใหญ่พุ่นนะครับทางพุ่นกระโดดอีกแล้วครับผมโดดอีกโดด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 พุ่นนะครับเบิ่งไปนำกันเอาครับพี่น้องโอ้สองสามตัวดุ้งถือกันไปเบิดครับ เอา ตักเอา ตั้งหน้านี่ยังบ่ทันไปเบิ่งเลยพี่น้องข้างหน้านี่ยางบ่ทันฮอดพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าเพิ่นถือกันบ่ มาติดอยู่หม้องนี้แล้วเอ้าพุ่นเอาโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วอึดเอ้ยโดดตัวเดียวนั่นล่ะเอายังเหลืออยู่ ยกแป๊บเดียวไหมยกแป๊บเดียวได้ครึ่งนึงแล้วเด้นั่นไหม ว้าตัวพี่น้องเอาดีครับ
ก็แบบนี้คือ
ลุงมันด่างไงครับอันนั้นจะเป็น9 ศอกครับ9 ศอกอันนี้จะเป็น4 ศอกเอาโอ้พุ่นน่ะพุ่นเข้าแล้วพุ่นน่ะ
ตรวจ
เอา
ตรวจ
บ่มันอยู่แดงๆในที่ทุ่งเทศน่ะ
เอาพ่อแล้วตักได้หลายอันอยู่เด้อฟังอ่ะ
ลุ้นกันครับพี่น้องตรงออก 2ครับเหลือ1ครับ ออกไป2ครับ พุ่นน่ะ4ทางบน4ตัว
นั่นแหละ นั่นน่ะมันประมาณได้
จับปลาบูใหญ่ออกนะ
มีปลาหมูพร้อม
เอายกนี่แหละ
อุ้ยโดนแล้วพุ่นน่ะ ปลายังเหรอครับ
ปลาบูใหญ่ครับ
โอ้ปลาหมูใช่กันไหนเบิ่งกันน่ะ
หมู
อู้ปลาหมูพี่น้องนี่ครับเอ้าไอ้บ่เคยเห็นนี่พี่น้องนะปลาหมู ปลาเนื้ออ่อนปลาแซ่บพี่น้องปลาหนัง ได้หลากหลายครับพุ่นน่ะทางพุ่นนะครับปลาหากล้วยปลาหยังก็ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะครับให้ กระตาเพิ่นคัดใส่ไปเขาสะดุ้งพุ่นแล้ว <laughs> โดดจากสะดุ้งนี่ไปเขาสะดุ้งพุ่นครับพี่น้องเอา
เออถ้าเราก็ละ โอ้
ครับขนาดครับมวนครับพี่น้องมวนดีอยู่ มันก็มาเอาอยู่หม้องเดียวเนี่ยครับอักเอาหม้องเดียวเน้นๆเนี่ยพี่น้อง เอา โอ้ยออกเอาได้หากล้วยอยู่กับปลาขาวอยู่ ออกสองครับ ปลาหากล้วยครับคัดไปใส่กระตา ปลาขาวใส่กระสังครับ โอ้ฟังผลมามันก็ลงมากกะสิอยู่พุ่นน่ะ ไปเบิ่งพุ่นน่ะ เอา ส่วนอุ้ยเอา ปลาแปบก็มาครับปลาบักแปบสองครับตัวบักใหญ่พี่น้องปลาบักแปบครับ ปลาขาวก็มาครับพี่น้องเอาปลาขาวใต้ปลาขาวหัวแข็งเอาสุด เอาสู่จังหวะอะไรพี่น้องทางมันก็เขาครับ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งกันสียาวๆเนี่ยแหละพี่น้อง บางคนก็ว่าคือท้ายมาสั่นแท้ว่าสั่นว่า อยากเบิ่งยาวๆครับพี่น้องก็จัดให้ครับ มีทั้งสั้นทั้งยาวปนกันไปครับพี่น้อง โดดไปแล้วสอง เอาเหลือตัวเดียวครับตัวน้อยครับก็เอาครับ
โอ้ยพอเลยแดงๆเนี่ยแข็งแรงนะ เดี๋ยวพอฟังเลยสะดุ้งเท่นะ
อึบอึบอึบ เขา ตั้งคุณกับเขาอยู่นะ
เนี่ยดึงมันตัวอันกอต้นกอฟังมันยาวๆนะดึงมา
โดดโดดเอา เหลืออยู่ครับ
ได้ละได้ละได้ละ
ไปอีกแล้วเอายังเหลือหลายตัวครับพี่น้องปลาหมูก็ได้ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับ
ปลาหมูใหญ่ปลาหมูใหญ่
ปลาหมูด้วยปลาหมูด้วย ครับ
ยังกับที่เกิดเลย โดน
อู้ปลาสูตรทางคุณมาเนี่ยเอา โอ้สวัสดีปลาปะเด้ เอา ดีครับ ทาง ชุมแพครับพี่น้อง ทางนั้นก็ถือดียังไง ทางฟังบุญก็ถือดีครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับจักหน่อยก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปไทยฟังบุญดังหน่อยกันแหละครับพี่น้องทั้งนั้น ก็ถือดีกันนะนี่ก็โดดออกเอา โดดออกสองเหลือห้าครับจังหวะนี้ เบิ่งดีครับสนุกน้อยเบิ่งดีครับพี่น้อง
ต้น
ไปครับพี่น้องเอา เดี๋ยวครับ
กดดีนะ
ปวดจี แม่สมเอ้ยลูกปวดจี
<laughs> เอ๊บโอ้ไปแล้วเอา ตอด
ปวดฉี่เด้อลูกอ่ะ
อีกหน่อยก็อยากกลับบ้านเนาะ
เมื่อแยกรถแม่โพสต์อย่างเดียวกับบ้าน
อยากนอนไม่ซื้อ อยากนอนยังไงก็ได้แต่ว่าก็ยากยาก
พี่น้องสวดไปอีกแล้ว เหลือสองครับ อ๋อ สะดุ้งใดก็ถือนะครับเด้อพุ่นนะครับสะดุ้งไกลก็ถือสะดุ้งใกล้ก็ถือถือเบิดสู่สะดุ้งครับมื้อนี้ปลานะครับ ปลาเขาสะดุ้งครับแต่ว่าสิเข้าน้อยเข้าหลายก็แล้วแต่หม่องแล้วแต่บ่อนนะครับพี่น้อง เอา มาเบิ่งอีกจักจังหวะสองจังหวะครับพี่น้อง สำหรับการยกยอมาเลยครับทีมงานทางอำเภอชุมแพครับเป็นมายกยอมากันหลายผู้หลายคนครับพี่น้องมากันเป็นทีมงานนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ปลานี่ก็คือ เต็มถังไปแล้วว่าซั่นเอามาจากถังแหละครับ
ดีจ้ะ
4ถังครับพี่น้องเต็มไปเบิดแล้วเด้ ครับตอน4ถังแต่ว่ากำลังโทรเอาทีมงานที่2มาครับ ทีมที่2มาเปลี่ยนกันว่าซั่นเดี๋ยวสิเสียตำแหน่ง ตอนนี้ว่าเต็มแล้วมาด่วนว่าซั่นว่า เดี๋ยวก็สิมีมาใหม่ครับ แต่ว่าก็สิเป็น ไทบ้านเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องก็สิเข้ามาใหม่ครับผมเอาเรามีอีกจังหวะนึงนะครับผม ขอบคุณ FC และพี่น้องได้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมันก็ถืออยู่จังซี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งดีพี่น้องมันสิบางที่ก็เข้าบางที่ก็โดดองซี่แหละครับเอาเดี๋ยวสิไปถ่ายทำผู้ใหม่ต่อนะครับถ่ายไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมื้อนี้มีหลายคนครับเป็นร้อยๆคนถ่ายนำบ่ทันครับมื้อนี้มาผู้เดียวคือเก่าครับผมเอ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ